สวัสดีค่ะ มาพบกับรฐา Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้รฐาก็จะพามาชมบรรยากาศนะคะ ที่กระบี่นะคะ ตอนนี้ฝนตกหนักนะคะ แรงมากเลยนะคะ มาให้ชมบรรยากาศกันนะคะ อันนี้ที่ต้นควยนะคะ ต้นควยนะคะ <laughs> มาดูกันนะคะ อันนี้รฐาก็มาถ่ายคลิปสั้นๆให้ดูกันนะคะ ก็เอามาฝากกันนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ แต่ละจังหวัดนะคะของเพื่อนๆนะคะ และที่ต่างประเทศนะคะ ที่ไหนฝนตกบ้างคะ ช่วงนี้ก็ต้องระวังรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพคนรักและคนในครอบครัวนะคะ บุตรหลานของท่านนะคะ ญาติพี่น้องดีๆนะคะ ช่วงนี้ฝนตกอย่าออกไปไหนนะคะ แล้วก็ต่างประเทศก็น่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ ที่ประเทศไทยก็เหมือนกันนะคะ ก็เข้าสู่ฤดูหนาวเหมือนกันนะคะ ทางภาคเหนือนะคะ ถ้ายังไงก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยเนาะ อันนี้นะคะก็มาถ่ายให้ดูนะคะ เพียงคลิปสั้นๆนะคะ ว่าตอนนี้นะคะที่กระบี่ก็ฝนตกแรงมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นรถของรฐาเองนะคะ ก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะพาคลิปดีๆมาให้ ชมและดูกันอีกนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากกด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ให้รฐาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคน รักนะ จุ๊บจุ๊บ